โทษนะครับ โทษนะครับเดินเลยครับค่อยๆเดินเลยนะครับ
บล็อกบล็อกบล็อก
เดินเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับดูหลัง ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อน น้องเจมส์ครับถ่ายรูปกับน้องแป๊บนึง
เตรียมพร้อมเลย น้องก็พี่สักแต่ ขอบคุณนะครับ พร้อมก็ขึ้นที่กี่โมง ขึ้นกี่โมง แล้วจะนี้ไปไกลไหม15 นาทีโอเค พี่ปู อันนี้ดูเดินนี่เลยครับ
ไม่ล้มไม่ล้มลูก น้องก็ไม่ล้มไม่ล้มแน่
ครับเดินเลยครับเดินเลยครับ โทษนะครับไปขึ้นรถเลยครับ ระวังระวังกระจกนะครับระวังกระจกครับ ไหนบอก
อันนี้ครับ
ซ้ายซ้าย
ไปเหลือง คนเปิดรถนะครับทุกคน
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวผมนำไปนะ
เจอกันนะคะ
ไปกับน้องนะครับเดี๋ยวก่อน
อุ้ยแม่สะดุด
ครับ
จากกัน แจกัน ไป
ไปแล้ว ได้